สวัสดีครับ
ดีนะ
คลิปนี้พี่เกียรติพาเข้ามาดู กลุ่มเขาเรียกว่าอะไรนะพี่เกียรตินิค
กลุ่มนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุด
มอุตสาหกรรมมาบตาพุด นะครับผมเพิ่งจะเคยมาครั้งแรกในชีวิตเลย เขาให้คนเข้ามาได้นะเราเข้ามาได้ในนี้ ดูสิ เคยเห็นแต่อยู่ไกลๆอ่ะอยู่บนสะพาน วันนี้เพิ่งจะเคยเข้ามามันใกล้สุดเนี่ยคือใกล้สุดได้แค่นี้ใช่ไหมพี่เกียรติเนี่ย
ก็ ยัง
ยังเข้าไปได้หรอกผ่านหน้าโรงงานก็ได้
ผ่านหน้าโรงงานได้อีก
แต่เข้าไปในระบบ
ที่เรามองเราเห็นเสาใหญ่ๆอยู่ตรงไหนอะไอ้โรงกลั่นใหญ่ๆอะ
โรงกลั่นอยู่ด้านซีนี้
สิ่งนี้ เปิดตรงที่จอย
เนี่ยนี่ก็โรงกลั่นทั้งนั้นเนี่ย
โอ้
เคมีทั้งนั้น
ปิโตปิโตนะ
โหเขาทำงานกัน24 ชั่วโมงเลยเหรอพี่เกียรติเนี่ย
ใช่24
โอ้นี่ มีสามกะโรงงานแต่ละโรงงานเนี่ย
เอาลงไปข้างล่างไม่ได้อีกแล้ว เอาในนี้มีคนมาขายของ
เป็นซอยเป็นซอยเล็กซอยน้อย
อู้นี่ไง เอา ใครจะวิ่งเข้ามาก็วิ่งได้ใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวหมดอีกคนเป็นทาง
ได้ ส่วนมากก็ไม่ค่อยมีใครวิ่งหรอก
ครับไม่รู้ว่าจะเข้ามาทำไมใช่ไหม เข้ามาทำไมเบื่อผมนี่ตื่นตาตื่นใจมากเลยตอนเนี้ยเพิ่งเคยเข้ามา เสียงน้ำมันวิ่งกันอย่างนี้เลยเหรอ
มีหกล้านเข้ามา
โอ้โห มาเจ้าโว้ย เสียงก๊าซเลยเนี่ย
เราเข้ามา
เสียงก๊าซมันวิ่งใช่ไหมนี่
ใช่
ใช่ นี่เขาบาย
โอ้โห
เขาเธอบายไอ้สิ่งที่ เสีย
เนี่ยเสียง ที่เรา มองเห็นว่าเป็นชะง่อนลงไปในทะเลก็คือตรงนี้ใช่ไหมพี่เกียรติ
ได้ตรงเนี้ยเนี่ยเขาปลูกหมดอะไรเนี้ย
ที่เราวิ่งอยู่ตรงเนี้ยคือเขาถมทะเลใช่ไหม
ใช่
เสียงที่ได้ยินฟิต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 คือเสียง ก๊าซมันวิ่ง อันนี้เขาโบออกหรือว่ามันวิ่งอยู่ในท่อ
โอ้ออก
อ๋อ มันมีแต่เครื่องจักรทำงานเนาะส่วนมาก
โอ้ เนี่ย
ทางคนระยองไม่มาเข้าเราไง
วาง
อันนี้ท่อก๊าซเหรอ
ไปไหน
เมืองที่ไม่มีวันหลับไหลอ่ะ
ขอ ไปเส้นสายนะ
ดูดิ
ตก
แหมอันนี้ดูนี้
วันอาทิตย์ด้วยไหม
มันคืออะไรอ่ะ กลมๆ
วันอาทิตย์ทัวร์เลย
ก็ถังน้ำมันถังเต็มมันเลย
เทพอะไรกรุงเทพชินอะไรเนี่ย
เขาเข้าไปเลย
เนี่ย
พี่เกียรติเข้ามาบ่อยไหมเนี่ย
ก็แต่ก่อนเข้าบ่อยอยู่เพราะเข้าโหลดมันอยู่ในนี้
อันนี้ปตทที่ปตทเนี่ย
เนี่ย
อันนี้โรงไก่
ฮะ
อย่าลืมกลับ
โรงไก่
โอ
โรงไก่นี่แหละ
้ มันติดไฟแล้วดูสวยดีเนาะ ทำไมเขาต้องทำขนาดเนี้ยเพราะว่าเขาต้องดูความเรียบร้อยของเครื่องจักรเขาใช่ไหม
เครื่องเดิน
อ๋อเดินอ๋อเดินตรวจ ความเรียบร้อยตลอด
เอาคอยกบาลแล้วก็
ฮะ เฮ้ยกลับคืนก็ได้พี่ สุดยอดเลย
แล้วก็ค่ะ
ครั้งหนึ่งในชีวิต ที่ได้เคยเข้ามา
โรงไก่ ปอท
ค่ะ
โรงไก่เชลเนี่ย
อันเนี้ย เขามารอน้ำมันใช่ไหมนี่
ใช่ใช่ใช่
ใช่
ที่เราเห็นรถที่วิ่งอยู่หลังถนนเส้นโคราชเส้นอะไรเนี่ย
ใช่ ใช่
ใช่
331เนี่ย
อืม
แล้วเข้าทำไมพ่อ
เขามารอกันอย่างนี้เลย
ใช่
โอ้เขามาจอดรอกันอย่างเงี้ย
หน้าโรงไก่เนี่ยลานโหลดน้ำมัน
เนี่ยร้านโหลด
โอ้เนี่ย
เนี่ย
อันนี้เขาเรียกว่าลานโหลดน้ำมัน
ลานโหลด
เนี่ยที่โหลด
ซ้ายมือ
เนี่ยที่เป็นช่องเป็นช่องอยู่เนี่ย
ใช่
ใช่คนนอกห้ามเข้าต้องมีบัตร
โอ้ ย ผมเป็นคนในประเทศไม่ใช่คนนอก
<laughs>
ว้าถังน้ำมัน
แทงน้ำมันดิบนะ
พี่เกียรติเนี่ยแกอยู่ในวงการนี้เป็น10 ปีอ่ะ ถ้าไม่ได้พี่เกียรติผมก็ไม่กล้าขับรถเข้ามาเหมือนกันนะ
แล้วถ้าเข้ามานี่ออกไม่ถูกนะ
โอ้มันมีหลายซอกหลายซอย
เข้าไปซอยมาก
ดูเลยที่เรามองเข้ามาแล้วเห็นว่าเป็นแบบ
มันไม่ใช่มีน้ำมันอย่างเดียวมีปิโตรสารคลอรีนสารอะไรแล้วแต่โรงงานนั้นผลิตอะไร
คือแต่ละที่เนี่ยคือแต่ละกำแพงคือโรงงานใครโรงงานมัน
งานไทยโรงงานมัน
แต่อยู่ในนิคมนี้
ใช่นี่ครอบครัว
คำว่านิคมก็คือในพื้นที่เดียวกันแต่มีหลายโรงงาน
ใช่ ใช่
เฮ้ยมันมีกลิ่นน้ำมันด้วย
ใช่ไง คนบอกเขายองไม่เข้ามานะ
อะไรนะ
คนระยองไม่เข้ามานะ
เนี่ยดูท่อก๊าซ
ซ้ายก็ลงทะเล
อ๋อเนี่ยที่
ซ้ายก็จะไอ้โรงไฟฟ้าที่ว่า
โรงไฟฟ้าถ่านหิน
เห็นไกลๆอ่ะที่มันมี
อ๋อ
เนี่ยสุดอันนี้จะลงทะเลก็สุดละ
สุดแล้ว ดูท่อก๊าซดีครับ
เนี่ยแล้วเนี่ยที่พื้นที่ตรงเนี้ยผมทั้งหมด
ครับ ใครเป็นคนถมเนี่ยพี่หรือว่าเขาเอาทรายจากในทะเลมา
เขาก็ ขึ้นมาเป็น10 ปีแล้วล่ะ เริ่มแรกก็แค่ เชลที่ปีก่อน
ครับ
อันนี้ก็ต่อมา
เพราะว่าเขาหาพื้นที่มาลงโรงงานอีก เขาก็ต้องหา อะไรมาถมเพิ่มไปอีกโอ้โหโรงงานในนี้ใหญ่มาก ดูแล้วมันอลังการมากเลยอะ แล้วคนงานจะง่วงนอนได้ยังไงมันสว่างขนาดนี้ เฮ้ยผมถ้าเป็นผมผมขออยู่กะกลางคืนนะถ้ากลางวันมันร้อนมากอะ
แต่โรงงานในโซนทางนี้ใช้คนไม่เยอะนะ
ร้อน
มันมีแต่เครื่องจักร
มันมีแต่
ระบบคอม
ระบบคอมระบบเครื่องจักร
อืม คนเนี่ย
มันไม่
คนนี่แค่มาเดินดูเดินคุม
ใช่ใช่ โรงงานโซนนี้มันเป็นโรงงานแต่เกรดเอถ้าเป็นโซนก็คือเป็นโรงงานโซนทางนี้มันเกรดเอไง เขาไม่ได้ใช้คนเยอะ
อ๋อ ดูสิดูเสียงก๊าซ เขาปล่อยทิ้งกันอย่างนี้เลยอ่ะ
ก๊าซตัวนี้ส่วนมากจะเป็นไอ้นี่ ไอ้ที่เป็นสีตรงเนี้ยแต่
แจ้ง
ครับ
เนี้ยเป็นไอ้นี่ เป็นไอความร้อน
ฮะ
เป็นไอความร้อน
ไอ
ไอความร้อนที่ต้มน้ำมันอย่างนี้เหรอ
ที่เนี่ยมันอยู่มันเป็นไอความร้อนเนี่ยเป็นเหมือนเครื่อง turbine อ่ะ
ก็คือมันจะเกินเขาก็โบออกเรื่อยๆตามจุดตามจุด
ใช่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 มันเป็นไอความร้อนส่วนมากมันไม่ใช่เป็นแก๊ส
อืม เนี่ยหลงเลยเนี่ยพี่เกียรติพามายังไงเนี่ย เราจะออกหรือเราจะไปต่อหรือยังไงเนี่ยออกแล้วใช่ไหมเนี่ย
ไปได้ ออกตรงอื่นก็ได้ ถ้าออกทางเดียวก็ได้
ไอ้ที่เป็นเมฆอยู่ข้างบนเนี่ยเกิดจากการกลั่นหรือว่ามันเป็นก้อนเมฆ
คือเขา
เนี่ยเป็นเมฆเหมือนฝนจะตก
นี่ก่อนนี้ปะ
เหมือนฝนจะตกเลย
ไม่ได้กินไหม
เออ
นี่กินแต่อันนี้กินพลาสติก
พลาสติกเหรอ
เนี่ยจะลงหลอดพลาสติกแล้วเนี่ย
อ๋อ
ไม่ว่าเป็นโรงเม็ดพลาสติก
พลาสติก
อันนี้คือโรงงานเม็ดพลาสติก
ติดเม็ด
ส่วนมากอ่ะที่เนี่ยมันเป็นโรงนิคมอุตสาหกรรมไอ้นี่ ที่พาไปดูโรงเหล็กหน้าโรงเหล็ก
มีโรงเรียนอีก จัดไป
หลอมเหล็กก็ไม่เหมือนลงพื้น
มีท่าเรือด้วย
เออมีท่าเรือในนี้ด้วยเหรอ มันเข้าไปได้เหรอพี่เกียรติ
นอก
โอ้ เสียงลมก็ขออภัยนะครับให้ดูภาพเอา ไปเนี่ย ผมไม่เคยเข้ามาในทั้งชีวิตเนี่ยครั้งแรกเลย เออ อันนี้โรงอะไรเนี่ยโรงกลั่นโรงงาน
มีหลายตัวเยอะ
มาม่า ทำพวก โคลีน
หลายอย่าง ที่อันตราย
มันไม่
มีหลายสาร
แสมสารก็มี
ไม่รู้เป็น
สารเคมีสาร
มันทำแม้กระทั่งแก๊สทั้งอะไรหลายอย่าง
กระโดด เออนิ่มจริงเว้ย เดี๋ยวพยายามเก็บภาพให้ทุกคนเห็น
บ่มีคน
น่าจะมี FC ที่ทำงานอยู่ในนี้แหละ เราขับรถเข้ามาเนี่ยมันก็เหมือนพนักงานเขาขับเข้าเข้าออกออกนี่ใช่ไหม
ใช่
ใช่ อันนี้ลงเหล็ก
ลงเหล็กนี่ลงเหล็ก
เหล็กออก
เส้น
เหล็กเส้นและ
อ๋อเรามาซื้อในโรงงานได้ไหมเนี่ย
นี่มันของทาทาเหรอ
ตอนนี้มันเป็นทาทาแล้ว
ทาทาเหรอ
ไม่มีเกียรติ
ฮะ
นะ
เราเอารถเรามาซื้อในนี้เองได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
มันก็ต้องซื้อกับเซลล์อีก
เร็ว
ต้องผ่านเซลล์อย่างเดียว
ส่งกระจายตามคลังสินค้า
โรงรีดเหล็กเลยนะเนี่ย
ใช่นี่ลงนี่
สมัยก่อนเป็นสยามยมโตะ
อ๋อพวกพามาซื้อแล้วเหรอก่อนเป็นสยามจะมาตก
ทาทามาเทคโอเวอร์ไปแล้ว
10 กว่าปี
ข้างหน้าเนี่ยท่าเรือ เห็นเรือไหมน่ะ
ท่าเรือ ท่าเรืออะไรเนี่ย
เคนน่ะเคนเรือนั่นน่ะ
เคเรือ
ใช่ เรือนั่นน่ะข้างหน้า
เรือจอดแล้วก็เอาของลงใช่ไหมน่ะ
ใช่
เฮ้ย
แต่เนี้ยเราเข้าไม่ได้ละ
อ้าว
มันยัง ญี่ปุ่นเหรอ
ของไทยนี่แหละ
เคเรือเลยนะ
น่ะเขาขึ้นเหล็กขึ้นอะไร
โอ
รถจอด
กันอยู่มาเทเลอร์จอด
แล้วมีคลองจะเลิกจอด
้ สุดทะเลแล้วตรงนี้
ใช่คอยม้วน
อันนี้ก็สยามแต่ก่อนเป็นสยามยมโตะ อันนี้เป็น อันนี้ SUS แล้ว นี่ก็มาเป็นเหล็กบีมเหล็กแล้ว
อันนี้เป็นโรงเหล็ก สุดยอดเลย
ไม่อย่างนี้
ถ้าพี่เกียรติไม่พาเข้ามาจ้างผมก็ไม่กล้าขับเข้ามาถึงจะเป็นตอนกลางวันก็เถอะ ก็คิดว่าเขาไม่ให้เข้าอ่ะเอาง่ายๆ แต่น่าจะมีพี่น้อง FC ที่ขับรถบรรทุกอยู่ในนี้นะ ที่เขาวิ่งเข้าออกทุกวันอ่ะรถน้ำมันรถ ขนเหล็กขนอะไร
อ๋อมันไม่ใช่น้อยๆมันไปไปไป
เอามีอีกเหรอ
มีอีกเยอะแต่มันต่อกันไปเนี่ย
แล้วทางกลับบ้านเราอยู่ทางไหนเนี่ย
เดี๋ยวพากลับ
ไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ย
ถ้าที่เขากลับไม่ถูก
เออ
น้ำแบบไม่ได้ไป ไม่ก็พูดเซนนี่แหละเป็นเซน
ไหน
นี่ที่ว่าเป็นไฟอยู่ทางนั้นน่ะ
ไอ้น้ำ
ไฟอะไรอ่ะ
ไหน
มีไฟลุกด้วยเหรอ
เห็นไหมนี่
ที่ปล่องนะที่ปล่องอ่ะ
เห็นไหม
อ๋อไฟลุกอยู่บนนั้นน่ะเอ้ยการจากการกลั่นน้ำมันแล้วเขาปล่อยเป็นก๊าซหรือเปล่าพี่
ไม่ใช่จะบอกให้ที่เนี่ยส่วนมากอ่ะ วัตถุดิบเดียวกันที่ฐานการผลิต คือก๊าซธรรมชาติ
อื
ก๊าซธรรมชาติมันทำมันออกมาได้หลายอย่างทั้งปิโตรเคมีทั้ง ไอเนี่ยเม็ดพลาสติกทั้งอะไรมันแปรรูปมาได้
เอ็มปล่อยฝักฟันลงแล้ว อันนี้เราจะเป็นการเด็ก
เพราะเนี่ยเขาก็เอาแต่ละโรงงานเนี่ยส่วนมากกันที่เนี่ยเขาจะเอาก๊าซธรรมชาติ
ไอ้สีดำๆอย่างนี้เหมือนเคยถามเขาเหมือนนั้น
ของโรงแยกก๊าซใช่ไหม
ครับ
เขาจะโรงแยกก๊าซขึ้นที่นี่ที่แรกใช่ไหม แล้วเนี่ยเขาจะเอาก๊าซธรรมชาติเนี่ยมาเป็นฐานการผลิตซะส่วนมาก
ดูดิโอ้
เพราะมันแยก
มันนี่
ก๊าซธรรมชาติมันแยกออกได้หลายอย่าง
นี่เหมือนกับ ถ้าฟันดำเหมือนกับเขา shutdown เครื่องหรือเครื่องมันดับหรืออะไรสักอย่างแล้วสตาร์ทใหม่ ที่ปล่อยฟันดำ
อ๋อ ถ้าปล่อยควันดำออกมาเนี่ยนะ
ถ้าปล่อยควันดำคือเครื่องก็
เคยถาม
shutdown ในก๊าซอ่ะมันต้องเดินตลอด
ครับ
มันก็เลยต้องเผาทิ้ง
เอา ก็เสียดายดีอย่างนั้นน่ะ
มันปิดไม่ได้ไง มันจะไปเบรกไม่ได้ไงเพราะก๊าซมันเดินตลอด มันก็เผาทิ้งไว้
หมอกควันที่ปกคลุมนี่น่าจะเป็นการจากโรงงานเนี่ยเนาะ
ก็กลางคืนเขาก็ปล่อยไง
อ่า แต่มันไม่ไปไกลหรอกมันอยู่ในทะเล
เนี่ยกระดาษชู่ก็มีเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ไม่ใช่อันนี้ม้วนเหล็ก กระดาษทิชชู่ที่ไหนล่ะ <laughs> ลองให้มันหล่นลงมาสิเนี่ยเรานี่เหมือนกับ เหมือนเหยียบกระป๋องเบียร์ เนี่ยรถคันหนึ่งใส่แค่2-3ก้อนเอง
โอ้ก้อนหนึ่งก็10 กว่าตันแล้ว
10 กว่าตันแล้วใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยก้อนเดียวเองเนี่ยอันนี้น่าจะหนักมากนะเนี่ย ก้อนเนี้ย
ตอนนี้ประมาณ18
โอ้
เคยวิ่งอยู่สมัยก่อนอะ
18 ตัน
18
มันเหมือนหนังเรื่อง The Matrix เลยอะ ที่ตอนที่พระเอกปีนขึ้นไปบนท่ออะไรต่างๆเนี่ย โอ้โห อันนี้คือทางที่เราเข้ามาตะกี้นี่
มา
เอ้าคนละทางอีกแล้ว
ก็เป็นเส้นเดียวกันแต่มันออกนี้ได้
นั่นไงไฟไหม้ตรงนั้นเลย ตรงปล่องนั้นน่ะ
ความฝัน
ปล่องนั้นน่ะ เออมีไฟเรื่อยๆเลย เออต้องเผาเนาะให้มัน เผาไม่สะอาด
ต้องเผาออก
มันอยู่ในนี้มากี่สิบปีแล้วพี่เกียรติเนี่ย
ถ้าผมเด็กๆอ่ะ
40 กว่าปี50
สี่นะ
เนี่ย เอาว่าง่ายเลยเนี่ย สมัยตอนที่เขาเริ่มสร้างนิคมเนี่ยนะ
ครับ
สมัยก่อนพ่อผมวิ่งดินน่ะ วิ่งดินน่ะมาถมทะเลถมได้แถวเนี้ย
ครับ
เส้นเนี้ยคือเส้นหลักเส้นเนี้ยคือขอบทะเล
อ๋อที่เราวิ่งเนี่ย
ใช่
แล้วทีนี้เขา
ซีกซ้ายจะเป็นหาด
ร้อยปาก
เนี่ยซีกซ้ายเนี่ย
อ่า ซีกซ้ายจะลงไปไม่เกิน500 เมตรถึงทะเลแล้ว แต่ตอนนี้คือก็ถมไปหมดแล้ว
ผมปุ๊บมันก็เลยกลายเป็นโรงงานต่อๆกันไป
ใช่ใช่ ดั้งเดิมเลยเนี่ยเส้นเนี้ยเส้นหลัก
เขาจะทำเป็นเส้นเนี้ย
ยาวยาวถึงที่เราไปกินข้าวเมื่อกี้เนี่ยเส้นเนี้ย
วันนี้ก็เป็นซอยเข้าไปอีก
นะ
แต่น้อย
เครื่องจักรทำงานตลอดเหมือนในหนังเลย มาแต่ละที่มันก็เหม็นไปกินไม่เหมือนกันเนาะ
ไม่เหมือนกันค่ะ
ไม่เหมือนกัน
กินก๊าซตัวนั้นตัวนี้อันนี้ออกมาแล้ว
ไปอีกอุตสาหกรรมหนึ่ง
ไปอีกแล้ว
มันมีไปถึงนู้นน่ะ
นิคมอุตสาหกรรมผาแดง ทีนี้ก็ไปอุตสาหกรรมนางไอ ผาแดงนางไอ
อันนี้มันจะไปอันนี้ท่าเรือมากพุทธ ท่าเรือ
ขออนุญาตที่เบี่ยงกล้องไปมาเพราะว่ามันตื่นตาตื่นใจทั้งสองฝั่ง
น่าจะใช่
ไม่เคย
มาทำไมมานั่งหน้าไหมพี่ ก่อน
เห็นเนี่ยตรงนี้ได้อยู่ มันนั่งหน้าก็ไม่เห็นมันต้องอยู่ อันนี้เราจะไปไหนอีกพี่เกียรติ
ก็เดี๋ยวก็วนอันนี้สุดที่ท่าเรือ
ออกวน อันนี้ก็ลงสู่ท่าเรือแล้วจะไปออกทางไหนเนี่ยเลี้ยวกลับ
เดี๋ยวกลับแล้วไปออกปากทาง
อ๋อนี่ไหมฝั่งนี้ไหม มันก็ไม่ได้อยู่สูงนะถนนเส้นนี้มันสูง แต่อันนี้คมมันอยู่ต่ำๆใช่ไหมพี่ เขากั้นเอาไว้บ่อน้ำอ่ะ เนี่ยที่มันอยู่ต่ำๆข้างล่างหรือว่ามันสูงเท่ากันเนี่ย
ระเบิดก่อนไม่เกิน
เออ มีถึง100โรงงานไหม
เกิน
เกิน100โรงงาน
เมื่อก่อนพี่เป็น
เนี่ย อันตรายที่สุดในลูกของ
ไหน
ต้นไม้มันตัดไป
ไอ้ลูกกลมๆที่มันตั้งอยู่ตามลานนั่นนะ
ลูก
อันนี้เป็นหอบังคับอะไรเนี่ย ไหน
กลม
อ้าวแล้ว
ไปนู้นก็เข้าท่าเรือ
ท่าเรือ
อ๋อในที่สุดแล้วจะมีลูกกลมๆอยู่เหรอ
อันตรายที่สุดแล้ว
มันคืออะไรอ่ะ
มันเป็นก๊าซอะไรไม่รู้ถ้าระเบิดมาก็
โอ้
เขาบอกว่า รัศมีวงรอบ30 โล
ขนาดนั้นเลยเหรอ เราจะกลับไปที่ นิคมอุตสาหกรรมนางไอ ที่ผาแดง
เป็นลูกกลมเนี่ยเหรอ
มีลูกกลมๆ
เนี่ยลูกกลมเนี่ยเหรอ
ไอ้กลมๆเหมือนในถังแซกเหมือนถัง
เนี่ย
เนี่ยนะ
แซกเนี่ย
เนี่ยนะ
นี่แหละ
โอ้
อันตรายที่สุดก็ไอ้ลูกกลมนี่แหละ
อานุภาพไม่อยากจะคิด
มันเหมือนถังแซกเลยอ่ะ ที่ตามหมู่บ้านจัดสรรเลย
นี่เราวิ่งเหมือนไอ้นี่เลยเนี่ย
อะไรเหมือนคนมาตรวจโรงงานเหรอ
สายตรวจกลางคืนอ่ะ
ตัวการ ใหญ่เริ่มเพิ่ม ถ้านับจากเหล็กทำท่อนี่ก็
อีกสองลูก
ไหน
เนี่ย
มันเหมือนนาซาเลยว่ะ มันเป็นแบบว่า ไม่มีวันหลับไหลอ่ะใช่ไหม
ไม่หลับไม่หลับไม่หลับ
24 ชั่วโมงอ่ะเดินเครื่องตลอด
ดูดิเครื่องจักรมันทนทานมันได้ยังไง
ถนนเส้นนี้มันปิดไม่ได้หรอกเพราะมันเป็นเส้นหลักของชาวบ้านสมัยก่อน
แล้วมันมีบ้านชาวบ้านด้วยเหรอ
ชาวบ้านเขาออกไปหมดแล้ว
มันอ๋อมันอยู่ไม่ได้
ซื้อไปหมดแล้ว
อ๋อ
บ้านเดิมไง
ชาวบ้าน
เดี๋ยวเราจะออกป้ายผาแดง
ป้ายผาแดงอีกอะ
ป้ายผาแดง
ดูดิ สวยมากเลย เอาแบบจูใจเลยครับ
นี่ทางออกผาแดง
ใช่
เดี๋ยวกำลังกลับ
น่าใช่
ผาแดง
รถจะได้เป็น
สีเนี่ยสวยมากเลย โรงงาน อุตสาหกรรม มันต้องสว่างให้เห็นทุกซอกทุกมุมแล้วว่ามันรั่วตรงไหนเนาะ ไอ้มองมาแล้วเป็นสว่างสว่างนี่คือตรงนี้
คนแถวนี้คนที่อื่นเขาไม่รู้หรอก ที่เนี่ย ก๊าซบางตัวไม่มีกลิ่นไม่มีสี
ครับ
ต้องใช้เครื่องวัดอย่างเดียว
อ้าว
จับไม่ได้นะ
มันไปเหมือนอากาศเลย
ใช่
ถ้ามันรั่วขึ้นมามันคือไม่มีกลิ่นไม่มีสีอ่ะ
โอ้โห
เข้าไปนี่หลับเลยนะ
อ้าว
คนจะยอมก็ไม่เข้ามาหรอก แต่ถามว่ามัน safety โอเค safety มันอยู่กันได้แต่ถึงไปแล้วมีอะไรไง
ครับ
เขามีกลุ่มตรวจจับอะไรพวกนี้อยู่ไม่ปล่อยอะไรมั่วหรอก เขามีกลุ่มอุตสาหกรรมมีอะไรของมัน ตลอด
เขาเข้ามาตรวจตลอด ปตทเขาเป็น สากลแล้วตอนนี้
ผ่านกิโลกิโลพอสิบห้าที่แล้วเนี่ย
พอทำเป็นพลาสติกได้ไหม
โอ้โหเมืองที่ไม่มีวันหลับไหล รถเข้าออกอยู่ตลอด ไม่ว่าจะดึกแค่ไหน แล้วเขามีกะคนงานได้ไหมเนี่ยพี่กิต
นี่ดิ
แล้วเขาก็
ไม่เป็นมีสามอ่ะ
เออ โอ้โห สงสารเครื่องจักรไม่ได้พักเลย คนเนี่ยยังได้พักเป็นกะเป็นกะกะแล้วกี่ชั่วโมงเนี่ย อ๋อ
แล้วเป็นการที่แต่ก็มีเวียนแบบทำ3.4ทำ4อะไรเงี้ยคือพวกนี้ที่สวัสดิการไทย ได้ทำเต็มอาทิตย์นะ
สอง
2.2
3.2เขาไม่แบบ ข้างนอกนะ โรงงานที่อื่นก็หยุดเสาร์ข้าราชการหยุดเสาร์อาทิตย์ใช่ไหม
ครับ
ที่นี่ก็บางทีบางโรงก็ทำ2.2นะ
ทำสองแล้วก็หยุดสอง เนี่ยผ่านแต่ละโรงงานกลิ่นไม่เหมือนกัน อันนี้ก็กลิ่นอีกแบบนึง แต่รู้สึกเวียนหัวเนาะ
มันเป็นสารเคมีทั้งนั้น
เออ เข้ามาแป๊บเดียวรู้สึกเวียนหัว ทั้งรถบรรทุกทั้งอะไรเต็มไปหมด ของต่างประเทศหรือของคนไทยเนี่ย แต่สังเกตดูว่ามันจะมีหมอกอยู่ข้างบนเนี่ยตลอดเลย
ควัน
อ่า ไม่ไปไหนมันจะอุดฟุ้งอยู่ตรงเนี้ย มันก็เลยเหมือนน่ากลัวไง มีควันอยู่อย่างเงี้ย แล้วก็ควันแล้วก็เจอไฟแล้วก็เป็นก้อนเป็นก้อนอย่างเงี้ย
ประเทศไทยเนี่ยเป็นที่ที่เดียวที่เป็นสารเคมีทั้งหมด
โอ้โห
สารเคมีหนักมีที่นี่ที่เดียวนะ
ที่นี่ที่เดียวเลย
ใช่ แล้วนั้นทางอย่างทางอยุธยาก็เป็นโรงงานการผลิตเล็ก
ครับ
ที่เนี่ยเป็นปิโตรอย่างเดียวเลยปิโตรเคมีอ่ะเป็นพวกเคมีอย่างเดียว
หมดแล้ว หมดหรือยังเนี่ย เอาเราออกแล้วใช่ไหมนี่
ออก
เรากำลังออก
โอ้โห
พูดแล้วกลัวใช่ไหม
เวียนหัว เวียนหัวเลยอ่ะ ต้องมาเจอแบบ
คนไม่เคยอยู่อยู่ไม่ได้
กิน ผ่านไปที่หนึ่งกินหนึ่งผ่านไปที่หนึ่งกินหนึ่งโอ้โหได้ที่เลยปวดหัวคิ้วเลย คนที่อยู่ในนี้ตลอดเขาคงชินแล้วเนาะ
มันไงก็ชิน
แต่เขาก็ไม่ได้ขับแบบดมกลิ่นไปเรื่อยๆไง
นี่จะเล่าให้ฟัง คนที่ทำงานอยู่เนี่ยบางคนน่ะ คือเหมือนต้องอยู่ตลอดชีวิตอ่ะ
อื
ออกจากนี่ไปปุ๊บแม่งไม่นานเองตาย
ม
อืม
อ๋อคือมันต้องรับสารอันนี้ตลอดตลอด
ใช่ก็เหมือนกับ
ดื่มเหล้า
เหมือนดื่มเหล้าอ่ะ
ต้องกินอย่าหยุดเลย
เออ พอหยุดแล้วเพี้ยนเลย
<coughs> คอแห้งเลยไหม
อืม
เข้ามาในเนี้ยพูดแล้วคอแห้งเลยไม่ใช่ว่าหิวเหล้าเด้ <coughs> มันเหมือนคอแห้งไปเลย
เพราะไม่ เราก็ไม่รู้นะเราไม่เคยไอ้เรื่องวิชาการอ่ะ
ครับ
แต่ที่ทำงานอยู่ที่เนี่ยเพราะแต่ก่อนวิ่งรถอยู่วิ่งน้ำมันอยู่ในนี้ไหม
ครับ
รถน้ำมันยังไม่เท่าไหร่นะ
คือน้ำลายมาเลย
เพราะคือ
อืมเป็นคอแห้ง
เพราะคือเข้ามาก็เจอสารพิษแป๊บเดียวโหลดมาเสร็จก็ออก
อืม
ใช่ไหมโหลดมาเสร็จก็ออกก็ยังไปเจอข้างนอกใช่ไหม
ครับ
แต่พนักงานที่อยู่ในโรงงานอ่ะเขาเจอทั้งวัน
ใช่
เขาเจอทั้งวันอ่ะ
แต่เขามีหน้ากากใส่ทุกคนนะเขา safety
แต่ไม่ใช่ มันก็เหมือนมันเหมือนไม่มีอะไรจริงๆนะแต่เคยเจอทำงานด้วยกันอ่ะทำงานเขาเป็นแต่คนนั้นเขาเป็นพนักงานปล่อยน้ำมัน
ครับ อืม เขาอยู่ตลอด
เขาอยู่มาตั้งแต่ อายุเขาหนุ่มๆอ่ะ20กว่าเงี้ย แล้วเขาออกไป ตอนประมาณอายุประมาณตั้ง50เขาอยู่ประมาณ20-30 ปีอ่ะ ที่เขาทำงานอยู่ในนี้นะประมาณ20กว่าปีอ่ะ แล้วเขาออกไปปุ๊บ มะเร็งขั้นสุดท้ายเลยโดย
อืม
ออกไปอยู่บ้านได้ไม่กี่เดือนเนี่ยตาย ได้ไม่พอปีอ่ะ
ถ้าอยู่ก็ไม่เป็นไร
เออถ้าอยู่ก็ไม่เป็นไรก็เจอหลายคนแล้ว
น่าจะไม่ตาย เนี่ย <coughs> คอแห้งเลยเนี่ย
แต่ ไม่เคยได้กลิ่นพวกนี้ไง
มา คือ
มันไม่ชินไง
มันแต่ละโรงงานมันก็เป็นแต่ละกลิ่น
บอกใช่แต่ละกลิ่น
ใช่ อย่างท็อปไม่เคยเจอไง
ผมเป็นคนแพ้อันนี้อยู่แล้วผมแพ้อยู่แล้วผมอ่ะผมแพ้ในเหมือนในโพรงจมูกอ่ะ
ไม่เคยเจออากาศแบบนี้ไง
โอ้โหแรงมากเลยนะ
พี่ถึงบอกคนระยองถ้าคนพื้นที่เขาจะไม่เข้ามากัน
โอ้ ได้ที่เลยผมได้เรื่องเลย คันคอทันทีเลย
เพราะอย่างพี่อ่ะแต่ก่อนวิ่งน้ำมันก็อยู่
แล้วยามล่ะ
ในเนี้ยมา10 กว่าปีอ่ะ
ก็นั่นไง นั่นไง
ยามอ่ะยามที่ยืนอยู่สองสามคนเออ
ยามไม่มี safety นะยามไม่มี safety นะแต่พนักงานทุกคนในโรงงานเขาใส่หน้ากากทุกคน
ยามดมเต็มๆเลยนะน่ะ ยามนี่คือแบบถึกถึกสุดแล้วอ่ะ หรือว่าไม่เป็นไรครับโรงงานเราเปลี่ยนยามทุกๆ2 ปี
ก็เหมือนกินเหล้าขาวอ่ะคนติดเหล้าขาวอ่ะ หยุดเหล้าขาวแล้วเป็นไง
ใช่มันก็มีอาการ เดี๋ยวก็เป็น ตับแข็งตับอะไรไปเนาะ
เออนั่นแหละ
แต่ถ้ายังกินเลี้ยงไว้อยู่มันก็ไม่เป็นไร
มันก็ ยังต้านทานกันอยู่ไง
โอ้เก็บคอไอ้คอแห้งเลยคอฝาดเลยอ่ะ
เป็นไงนะ
เหมือนเสลดแห้งติดคออ่ะ
อย่าเข้ามาดูเป็นไงนะ
<laughs> อยากเข้าถึงเลย
เดินเลย อุ้ย ก็ ตอนที่ผมขับรถมาผมผ่านตรงนี้นี่บนสะพานเนี่ย โอ้ก็ว่าอยู่ต้องมองก็ไม่เห็น
ไม่ลงแยกการ
โรงแยกก๊าซ เราจะมาเอารถเราจอดอยู่ในโรงแยกก๊าซเอง เนี่ยอยู่ปั๊มปตทเนี่ย
เดี๋ยวขอเข้าเซเว่นกันนะคะ
เป็นแบบที่แรกปวดหัวคิ้วนะเมื่อกี้อาการนะ ปวดหัวคิ้วเหมือนเป็นไมเกรนปุ๊บพอหลังจากนั้น
โลกออกมาแล้วโล่งไหม
คือพอหลังจากนั้นปุ๊บเริ่มที่จะแบบเหมือนเสลดติดคอแห้งแล้วไม่ยอมออกเสีย <coughs> แล้วมันไม่ออกเนี่ยตอนเนี้ยก็ยังไม่ออกเลย
ไปกินน้ำล้างคอหน่อย
คอแห้งแบบ คอแห้งไปเลยอ่ะ <coughs> เสียงเปลี่ยนเลย เสียงเปลี่ยนเลยนะ อู้ไม่ได้หรอกผมอยู่3 วันผมตายเลยอ่ะ ผมเป็นโรคภูมิแพ้พวกนี้อยู่แล้วพวกเหมือนฟางข้าวฝุ่น อะไรเนี่ยพวกเนี้ย เอาขึ้นไหมเนี่ย
ไม่คืน
เดี๋ยวซื้อของก่อน
มันเป็นลาง
เออเหรอ รถสไลด์เลยอยู่ตรงนี้โอเคครับ
ดินด่วน มันเป็นลาง